1 2 3 4 5ขอบคุณค่ะ
ไม่อ่อนน้อมเลยเหมือนกับว่าไม่ตั้งใจอ่ะ
ขอบคุณพี่บุ้ยเนื่องจากอะไรพี่บุ้ยเป็นคน
ครูสุภามาสอนยังไง ลงช้าๆไม่ให้ลงตวัดอย่างนั้น
ขามัน
ลงช้าๆแบบลงอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ก้าวก่อนแล้วค่อยย่อไม่ใช่เหรอ
ผู้กำกับนี่
1 2
ละเอียดเหลือเกิน
4 5
แล้วพูดว่าอะไร พูดก่อนขึ้น
ครูขึ้นก่อนพูดก่อนขึ้นแล้วเสียงเป็นอย่างนี้ครูบอกไม่ให้วิทยามา
ไม่แต่เขาจะให้อ่ะพูดมาดิพูดว่าอะไร
1 2 3 4 5ขอบคุณค่ะ ที่คิดไอเดียแต่งเค้กรูปบาร์บี้อันสวยงามให้น้องไว้
เสด็จพี่ปีคะเสด็จพี่ปีคะด้วย
เสด็จพี่ไหมคะ
แล้วขอบคุณแม่ด้วย
ขอบคุณแม่ผู้ให้กำเนิดพะยะค่ะ
แล้วขอบคุณลุงลิกด้วย
ขอบคุณลุง
ทุกบาททุกสตางค์
support ทุกอย่างค่ะ
เอาพูดเป็นภาษาอังกฤษดิ
For every
เอาถอดสายบัวไม่ใช่มานั่งอย่างนี้
พูดภาษาอังกฤษ Thank you
แม่ก่อนแม่ก่อนนะ ขอบพระคุณคุณแม่ที่ให้กำเนิด
ไม่ถึง5 วินาทีเลย
ขอบคุณลุงเล็ก ที่
ภาษาอังกฤษ
English language
อ๋อ
You don't have to say English
Thank you.
ไม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งแต่ไอ้นั่นเลยตั้งแต่ไหว้
Honey, you're welcome.
ไม่เอา ไม่
มา Thank you.
หนึ่งเฮ้ย1 2 3 4 5ก่อนสิ
1 2 3
You're such a taskmaster.
Thank you ลุงเล็กค่ะ
แล้วให้ลุงไหว้กลับด้วย
I sort of like the ha ha ha.
ขอบคุณคุณตาด้วย
Thank you for
เดี๋ยวเดี๋ยว
คิดไม่ออกอ่ะ
Thank you for
โอ้ยตก
everything. Thank you for everything.
เอ๊ะ เป็น
Thank you.
อย่าย่อย่อเห็นเห็น
กันตา thank you กับลุงเล็กขอบคุณแต่คุณตา thank you อ๋อสับสน
ขอบคุณ
เฮ้ยย่อแล้วมันอ้อมน้ำน้อมเลยดิแบบว่าไอ้นั่นหน่อย1 2 3 4 5
ขอบคุณคุณตาที่มางานวันเกิดของน้องไว้ค่ะ
ตาก็อยู่บ้านเฉยๆอ่ะ
จบแล้วค่ะ
ขอบคุณพ่อวิทย์ยัง
ขอบคุณพ่อวิทย์ที่ให้กำเนิดค่ะ
ลูกน้อยหอยสัง
ลูกน้อยหอยจ้างค่ะ